เราจะไปตะลุยภาคตะวันออกกัน
Today is gonna be a little something more.
หวานเจี๊ยบอ่ะ
A special thing in store.
ร้านนี้พี่มาวินแนะนำอีกแล้ว ข้าวเลือดหมูตราดครับผม
'Cause you never feel this way.
ให้เครื่องมาเยอะมากนะ เครื่องนี่มีหลายอย่างมาก มีทั้งแบบตับ ไส้กระเพาะ แล้วมีหมูสับ เลือดหมู
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day.
ส่วนนี้ฮะหมูชมวงนะครับ เป็นเมนูสำหรับภาคตะวันออกเลย อีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาครับผม อันนี้คือว่าลอมมาจูลอมมาจู
It's my lucky day.